Nissan Almera พันเทอร์โบตัว EL ปี 2022 สีดำจากโรงงานเข้าใหม่สภาพดียังไม่ผ่านการใช้งานที่หนักๆมาเลยเพราะว่าคันนี้นะคะใช้งานเพียงแค่ 4,000 กิโลเมตรเท่านั้นปี 2022 ด้วยฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่าบาทเท่านั้นสนใจสอบถามอย่าลืมทักเข้ามาเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างบอกเลยคันนี้มีเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยสีดำคุมโทนด้านในนะคะกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะคะพวงมาลัย3ก้าน multifunction มาให้แล้วครบๆเลยสภาพอย่างดีสภาพอย่างว้าวเบาะไม่ช้ำนะคะไม่ตึงนะคะแน่นตึงนะคะแล้วก็นะคะนี่ดูนะคะบอกเลยคันนี้นะคะไม่มีการใช้งานที่แบบบุกบันสรรหามาแน่นอนใครที่กำลังมองหารถสวยๆสภาพดีๆสีเดิมจากโรงงานได้ระบบแบบทุกอย่างมาครบมาเต็มแล้วได้สภาพแบบน้องๆป้ายแดงดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยคันนี้กุญแจ smart keyless แล้วเป็นระบบ engine start ให้แล้วครบๆเลยสนใจนะดูคลิปให้จบแล้วทักมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือ2เกรด A ค่ะพี่พี่ค่ะอัปเดตรถสวยๆรถตามหามาอีกหนึ่งคันค่ะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆค่ะกับตัว Nissan Almera 1.0 นะคะตัวเทอร์โบคันนี้ปี 2022 ได้เป็นสเปคตัว EL มาให้นะคะสีดำแท้ๆจากโรงงานใช้งานน้อยมากนะคะไมล์แท้ๆเลย 4,800 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะใครที่กำลังมองหารถสภาพน้องๆป้ายแดงสภาพดีๆช่วงล่างแน่นๆเครื่องยนต์เดิมๆแบบนี้คันนี้พลาดไม่ได้เลยแถมข้อดีก็คือฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรนะคะมีบัตรประชาชนเพียงแค่1ใบพี่จัดมาเลยนะคะรับน้องไปอยู่ที่บ้านได้เลยคันนี้บอกเลยนะสภาพว้าวมากภายล่างนะคะด้านล่างนะคะบอกเลยไม่มีเบียดมาแน่นอนแล้วก็ตัวเบาะด้านในหน้าหนังแท้หนังเดิมตึงๆ 100% คันนี้ไม่ใช่ตัว E นะคือตัว EL เพราะว่าได้เป็นเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยออปชั่นมาเต็มนะคะนิสสันไม่ห่วงออปชั่นอยู่แล้วแล้วสภาพนี่คือสภาพแรกเข้านะคะป้ายทะเบียนเดี๋ยวจัดให้ค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้เลยนะคะด้านหน้าสวยๆเลยค่ะพี่ขานี่ นะคะคันนี้นะคะบอกเลยนะดีไซน์ออกมานะสวยหรูดูดีนะคะแล้วก็เป็นที่ต้องการเป็นที่ตามหามากวันนี้จัดมาให้อีกหนึ่งคันเพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะคะด้านหน้านะคะด้านล่างนะคะกระจังหน้า VIP นะคะแผงรังผึ้งนะคะด้านล่างนี่พี่ดูเลยนะคะดีไซน์อย่างเก๋เลยคันนี้มีสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันนะคะป้ายทะเบียนนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดให้เป็นกรุงเทพนะคะเรามาดูสภาพความเดิมของเขา นะคะ ไฟนะคะ ตัวไฟนี่บอกเลยคันนี้ไม่ช้ำเลยนี่คือยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะรถเพิ่งเข้ามานะคะ เรียบร้อยเลยคันนี้นะ ใครเห็นนะ ใครที่กำลังเห็นไวๆนะรีบเลยนะคะ ไวๆเลยนะคะคันนี้นี่พี่ดูตัวสเกิร์ตเขามาให้แล้วรอบคันนะคะ ตัวสเกิร์ตแท้จากโรงงานคันนี้นะคะ ทุกอย่างนะคะออปชั่นเขาไม่มีห่วงอยู่แล้ว แล้วบอกเลยรถอีโคคาร์ดีๆ แบบนี้นานๆจะมีเข้ามาทีที่เป็นแบรนด์นี้นะ เพราะว่าเข้ามาไวไปไวนะคะ ไฟหน้าค่ะพี่หานะคะ ไม่มีนะคะช้ำ ไม่มีรอยร้าว ไม่มีคราบเหลือง ไม่มีไอน้ำใดๆทั้งสิ้น ไม่มีให้เห็นเลยนะคะ ตัวไฟเป็นโปรเจคเตอร์ดีไซน์เข้ามาอย่างสวยหรูนะคะ คันนี้นะคะนี่ เบ้าแท้เบ้าเดิมแน่นอน 100%อันนี้เอาหัวเป็นประกันแล้วเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนแน่นอนใช้งานน้อยขนาดนี้นะคะ warranty ศูนย์เพอๆยังเหลืออยู่เลยนะ ลองเช็คดูนะคะคันนี้นะคะพี่หานะคะ ไฟหน้านะคะ ซ้ายขวาเปรียบเทียบเลยนะคะ ไม่ด่างไม่เหลือง ไม่ใด ๆ ทั้งสิ้น สีดำปกติเป็นสีที่ดูแลยากนะ แต่คันนี้บอกเลยไม่ช้ำเลยนะคะ แทบจะไม่เห็นรอยขนแมวไม่เห็นรอยขีดข่วนใดๆเลยทั้งสิ้นพี่หา ใครที่นะคะชอบรถสีดำดุดันแบบนี้นะจัดมาเลยนะรีบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้อีกนะคะ เก็บสีเก็บรอย ขนแมวแต่บอกเลยไม่มีการเก็บที่เป็นรอยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาเพราะที่นี่ไม่มีนโยบายรับรถประมาณนี้มารถประเภทนี้เราไม่รับนะคะ เล่มสูญหายกอไม่เราไม่ทำแน่นอนนะคะ กับสีเราไม่รับมาแน่นอนนะ เลขเครื่องเลขถังนะคะ จะต้องตรงกับเล่มทะเบียน เพราะว่าจะต้องสามารถทำธุรกรรมได้ตลอดนะคะ พี่ๆเล่มอยู่ที่เราแล้วไม่ต้องห่วงนะคะ มาซื้อรถนะคะ อย่างสบายใจมาซื้อที่บริษัทเพชรยนต์ได้ และต้องมาซื้อกับเซลล์อิ๋วเท่านั้นนะคะ พี่ขาเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ 0987067324 add ไลน์ได้เบอร์นี้ add ได้ตลอดเลยนะคะ แล้วตัวนะคะฟิล์มติดมาให้แล้วรอบคันนะคะ นี่ดูนะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ ติดมาให้แล้วครบซื้อออกไปไม่ได้ทำอะไรเลยคันนี้นะคะสเกิร์ตนะคะ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ แต่งมาให้แล้วจากโรงงานเลยนะคะกุญแจได้เป็นระบบแบบ smart keyless ค่ะ กดเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้แผงประตูนี่ ด้านในคุมโทนสีดำเลยประตูนะคะ ไม่มีหัวน็อตขยับนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะคะ ด้านข้างนะคะควบคุมกระจกโดยระบบไฟฟ้าแล้วทั้งหมดนะคะ พี่ๆขานะคะ ไม่ต้องห่วงคันนี้ว้าวจริง สวยจริง อะไรจริง จึ้งจริงนะ พวงมาลัยนะคะ3ก้านนะคะ เป็น multifunction มีมาให้แล้วครบนะคะ แล้วก็เรือนไมล์เห็นไหมไมล์แท้เลยนะคะ 4,800 กิโลเมตร สามารถนำตัวเลขเครื่องนะคะ เลขตัวถังรถนะคะ ไปเช็คศูนย์ได้เลย รถทุกคันที่นี่สามารถเช็คประวัติได้นะคะ เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ นี่ อันนี้เกียร์อัตโนมัตินะคะแท้ๆจากโรงงานนะคะ มีปุ่มแบบ start stop ให้แล้วเรียบร้อย ตัวนี้มี shift lock ให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเหยียบเบรกค่ะเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็สตาร์ทได้เลยค่ะ นี่ครั้งเดียวจบนะคะ ครั้งเดียวจบ อันนี้สตาร์ทได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะโอ้โหนี่ยังไม่แกะพลาสติกเลยนะคะ หน้าจอนะคะคอนโซลนะคะ ไม่ช้ำเลยสักนิดเดียวด้านบนค่ะนะคะสวยๆเลยนะคะ ยังไม่แกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ เบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ไม่ช้ำเลยไม่มีฉีกไม่มีขาดบอกเลยคันนี้ตึงเป๊ะนะคะ ตึงเป๊ะแน่นอน 100%ใครมองหารถสวยๆสภาพดีๆคันนี้จัดเลยนะ แล้วก็เป็นรถอีโก้ที่ประหยัดโอ้โหแอร์นะคะ เย็นทุกช่องเย็นทุกรูไม่ต้องห่วงเลยพี่คะนี่มีนะคะ การแสดงจอแสดงผลนะ เป็นระบบแบบดิจิตอลให้เห็นหมดแล้วนะคะแล้วก็คันนี้ ตัวเบาะนะ ยังเป็นแบบปรับ manual อยู่นะคะ แต่บอกเลยโอ้โหใครได้ไปคุ้มมาก ผ่อนแค่6ใบเทา6ใบเทาเท่านั้น แถมยังนะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยมา โอ้โหแอร์เย็นบอกเลยคันนี้นะ นี่พลาสติกยังไม่แกะเลยนะคะ มาเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มา อันนี้เดี๋ยวแวะด้านหลังกันอีกนิดนึงนะคะ ด้านผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ประตูไม่มีเปลี่ยนแน่นอน แท้เดิม 100% ค่ะนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ยังตึงอยู่เลยค่ะ ด้านหลังมีนะคะ สายเสียบ USB ให้แล้วเป็นระบบไฟบ้านได้ด้วยนะคะ นี่ สวยจริงสวยจึงอย่าลืมนะรีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ สภาพดีๆ ไมล์แค่หลักพันแบบนี้มีแค่คันเดียวนะ มีคันเดียวจริง ๆนะคะ พนักงานขายมีถึง 40 ท่านรถมีคันเดียวใครไวใครได้ดูสเกิร์ตมีมาให้แล้วรอบคันคันนี้สวยจริงสวยจึงนะคะ เปิดฝาท้ายได้เลยคันนี้เปิดแล้วนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ด้านหลังค่ะ ฝาท้ายนะคะ ยังใหม่ยังกริบอยู่เลยนะคะ หัวน็อตไม่ขยับนะคะ ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ แต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกหัวน็อตค่ะนะคะ ตรงไหนที่เป็นสัญลักษณ์ที่ทำมาจากโรงงานคันนี้ยังมีอยู่ครบเลย แล้วก็ช่องใส่สัมภาระกว้างมาก ด้านล่างนะคะ แม่แรงมีมาให้นะคะ แล้วก็ ยางอะไหล่มีมาให้แล้วครบเลยนะคะ มีไฟเบรกที่ 3 นะคะ ใช้งานได้จึงๆเลยคันนี้ ใครมองหารถสวยๆ สภาพดีนะคะ อย่าลืมทักเข้ามาบอกเลยคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอน โครงสร้างแท้แน่นอนเดิม 100%ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มองหารถอีโคคาร์แล้วชอบสีดำสภาพสวยๆ น้องๆ ป้ายแดง แต่ราคาหั่นครึ่งลงมาแทบจะครึ่งหนึ่งของราคาป้ายแดง พี่ต้องจัดเลยคันนี้นะคะ อย่าลืมทักเข้ามาได้เลยข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมให้ได้นะคะ เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง add ไลน์ได้เลยนะคะ โทรได้เลยนะคะ เป็นเบอร์ส่วนตัวติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง เจอคลิปตอนไหนโทรได้ตอนนั้นนะคะ ไม่ต้องเกรงใจกัน เพราะรถมีเพียงแค่คันเดียวนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทัน อย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วทักเข้ามาได้เลยถ้าสนใจคันนี้ฟรีดาวน์รีบๆเลยนะคะ ออกรถปีนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ อย่าลืมนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ